ลูกหนังโพสต์วินาทีความสุขกับพ่อตั้วคิดถึงสุดหัวใจค่ะ เป็นเหตุการณ์การสูญเสียของวงการบันเทิงและครอบครัววงกระจ่างสำหรับการจากไปของตั้วศรัณยู ผู้กำกับนักแสดงมากฝีมือที่จากไปอย่างสงบในวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ จากอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายในวัย 59 ปี โดยเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้ทำพิธีลอยอังคารส่งดวงวิญญาณสู่สวงสวรรค์ โดยเรือกร702 ของกองทัพเรือ ณ อ่าวสัตหีบ กองเรือยุทธการ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะหลังจากที่พิธีการทุกอย่างเสร็จสิ้น ลูกหนังลูกสาวของตัวได้ออกมาโพสต์คลิปจำนวนมาก รวบรวมไว้ในเพียงโพสต์เดียวกัน เป็นคลิปแห่งความสุข มีแต่รอยยิ้ม ขณะที่พ่อตั้วยังมีชีวิตอยู่ทั้งหยอกล้อเล่นกับลูกสาวและครอบครัวเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกัน โดยมีเนื้อหาใจความระบุว่า เพิ่งจะรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องใช้ชีวิตลำพัง ฟ้าทุกเช้ามันอ้างว้างตั้งแต่เธอจากไป Seem like yesterday that you were still here ในสตอรี่ IG พบว่ามีการลงเพลงบอกคิดถึงผ่านบทเพลง เขียนถึงคนบนฟ้าท่ามกลางคนดังในวงการและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากค่ะ